สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเออีกแล้วนะคะ วันนี้เอก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนั่นเองนะคะ วันนี้เอก็จะพามาดูรถ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ชุดนี้นะคะ เอก็จะจัดชุดแต่งเต็มให้นะคะ อย่างเช่นตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเอก็จะเปลี่ยนเป็น Ford นะคะ ตัวใหญ่นะคะ F O R D ซึ่งตัวนี้เราสามารถเลือกแบบเลือกสีได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสกู๊ปหน้ารถตัวแรกนะคะ ซึ่งเป็น two-tone นะคะ เราสามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะคะ จะเปลี่ยนตัวแรกเป็นสีแดงก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะทำตามสีรถนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ ตัวนี้ไฟดวงข้างในตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน หรือว่าสีแดงได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างของเอนะคะ ตัวนี้เอก็จะเปลี่ยนเป็นซุ้มล้อนะคะ ใส่ซุ้มล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก พร้อมยางออฟโรดให้นะคะ แข็งแรงดุดันนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเอก็จะติดสติกเกอร์มาให้นะคะ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือกแบบเลือกสีตามใจลูกค้าได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวราวหลังคานะคะ ด้านหลังของเรานะคะ เราจะมีพร้อม roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ที่เราแถมให้นะคะ แล้วก็ตรงด้านท้ายของเรานะคะ ก็จะมีครอบกันชนเออขอโทษนะคะ ครอบไฟท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายแล้วก็เปลี่ยนเป็นกันชนหลังเหล็กนะคะ กันชนเหล็ก Outlander ให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะดุดันและแข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ติดสติ๊กเกอร์ซุ้มล้อล้อแม็กเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันอีกรอบนึงค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้ของเรานะคะจะเป็นรุ่น แรด เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะอยู่ที่ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สนใจสอบถามแบบไหนก็ทักมาหาเอได้นะคะ หรือจะเป็นช่อง YouTube มาดามเอขายฟอร์ดนะคะ แล้วก็วันนี้เอขอสวัสดีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ